นี่คือ The Rock ส่วนนี่คือ The Cat นี่คือ NPC ในเกม Minecraft หมู่บ้านก็ปกติดีนี่ แค่พริบตา ของหมู่บ้านกูหายไปไหนหมดวะ เมื่อฝรั่งใส่เสื้อลายสก๊อต ณเดชน์ใส่ เมื่อกูใส่ โอ้ย มันเซาไฮ่เซาสวนตั๊วนี่ นี่คือ Wednesday ส่วนนี่คือ Tuesday นี่คือแมวของผมในวันวาเลนไทน์
ก็หล่อเกินอะนะนุช
นี่คือความรู้สึกเมื่อคุณขับรถออกไปข้างนอก ไอ้สัส กูนึกว่ารถเผาทั้งเป็น
Oh my God!
ทุกวันนี้แค่คุณนอนอยู่ที่บ้าน คุณก็สามารถทำปิ้งย่างได้แล้ว เฮ้ย แม่งเสียงอะไรวะ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะไปหาภรรยาที่ทำคลอด หมอบอก ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ลูกชาย นานิ นั่นมัน ไม่ใช่ลูกกู นั่นมัน เมื่อผมรถเสียและโทรหาเพื่อนให้มาช่วย และนี่คือสิ่งที่มันทำ ได้เลยเพื่อน กูจะลากมึงไป เมื่อคุณกำลังดันป้อมอยู่ดีๆ แม่คุณโทรมา เวลาตั้งเยอะตั้งแยะไม่โทรมา ตอนกูเล่นเกมนี่โทรมาจริงๆ <laughs> นี่มันงัวพันธุ์เหี้ยอะไรวะ หรือว่ามันอาจจะเป็นโปเกมอนกันแน่ โอ้โห ช่าง เสานี่จะหล่นทับหัวกูแล้วนะ เอาสก๊อตเทปมาพันเฉย เย็ดเข้ นั่นแหละครับ คุณจงเอาช่างคนนี้เป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าคุณมีของอะไรพังแล้วก็สก๊อตเทปช่วยได้ทุกอย่าง และนี่คือสิ่งที่จะบอกคุณว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
Oh my God!
กูว่าพอเถอะนะ หันหลังกลับเถอะ กูว่าไม่มีใครอยากที่จะหัวทิ่มและคอหักตายหรอกนะ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องใช้แดดให้เป็นประโยชน์หน่อยแล้ว นี่เลย ต้มมาม่ากลางแจ้ง ขับรถไปแดกมาม่าไป จากนั้นก็ ตาย รถชนตายเลย นี่คือโต๊ะคอมของเกมมิ่ง มีโถส้วมด้วย จะได้นั่งเล่นเกมแล้วก็ขี้ไปพร้อมกันเลย และนี่ก็คือเมนูอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เดี๋ยวๆๆๆ และร้านที่ไหนเอาโถส้วมมาทำชามกันวะ แม่ ดูตักกินอร่อยเลยมึงเอ้ย ถ้าคุณคิดว่าอดีตคุณเจ็บปวดแล้วก็ คุณมาดูสิ่งนี้สิ ใช่ มันจะเป็นฝันร้ายของคุณอีกตลอดกาล ถึงแม้ว่าเพื่อนคุณจะหัวเราะก็ตามเถอะ แต่คุณจะต้องมาคิดวิธีกลับบ้านยังไงเพื่อไม่ให้แม่ด่า และนี่คือตัวละครในทรานส์ฟอร์เมอร์ ทำไมหน้ามันคุ้นๆวะ มันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน อ๋อ กูนึกออกละ เหมือนใคร นี่เลย
สวัสดีครับ
<laughs> กูก็ว่าอยู่หน้าเหมือนใคร
จัดมาดิ เอาแบบบึ้มๆ มันน่ะ คือลือน่ะ
เอาละ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับใครที่ดูจนจบด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงขาด เสียงหาย หรือว่าเสียงเบาแรงเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่สำหรับคุณ ใช่ คุณที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ กดไลค์ซะ ถ้าคุณไม่กดไลค์แล้วก็ กูก็จะไม่ได้ไลค์ เพราะฉะนั้นกดไลค์ด้วย กดซับซะ บ๊ายบาย